ขอให้อยู่ในความสงบเนาะ ตั้งใจฟังเด้อ บ่ต้องฟ้าโอ้ฟ้าลมกันเนาะ บ่ต้องฟ้าโอ้ฟ้าลมกันก็ได้ นะมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัย อภิวันทนาน้อมพระจอมไตรอันล้ำค่า พระพุทธาผู้โลกตั้งเป็นองค์แก้วหน่วยปฐม อภิวาทกราบก้มพระธรรมทรงผ่องใสเลิศวิไลงามงดดังสุรีแยงพื้น ผู้เป็นพื้นนาบุญล้นพระสังโฆองค์เอกวันธนานบไหวขมาก้มกราบการ ขอโอกาสครูบาอาจารย์พระสงฆ์สามเณรทุกรูปทุกองค์ กล่าวปกิณกสารธรรมจากเล็กน้อย ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมสุขุสุคน โดยเฉพาะมื้อนี้กะครอบครัวของพ่อแม่ของแม่ออกหนิง อาตมาฮู้แต่ส่ำนี้นะ บ่ฮู้ชื่อโยมพ่อโยมแม่เพิ่นเนาะ ก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นเป็นครอบครัวทหารที่มีศรัทธาในศาสนา ก็ได้นิมนต์ครูบาอาจารย์มาต้องการจะถวายทาน เพื่อบำเพ็ญกุศลอันจะเป็นที่พึ่งให้กับตัวเองในโลกนี้และโลกหน้า ก็ขออนุโมทนาบุญนำในส่วนนี้ เมื่อนี้ได้มีโอกาสมาแล้ว ก่อนที่ญาติโยมจะได้ร่วมกันถวายทาน ก็อยากนำธรรมะเล็กน้อยมา กล่าวสู่กันฟังเพื่อเป็นเครื่องประดับปรุงแต่งจิตใจของเราให้เข้าใจในสภาพความเป็นจริงให้หลายขึ้น สัพเพสัตตามริสันติ มรณันตังหิชีวิตัง ยะถากัมมังคมิชันติปุญญาปาปะภรูปาคา นิรยังปาปะกัมมัง เวลาเพิ่นกล่าวธรรมะก็จะกล่าวเป็นภาษาบาลี พวกเราก็อาจจะบ่คุ้นกับภาษา แต่ว่าอาตมาภาพก็จะนำมาอธิบายมากล่าวเป็นภาษาบ้านเฮาสู่ฟัง ให้นั่งตามปกติที่สบายสบายเด้อ นบก็ได้บ่นบก็ได้ นั่งธรรมดาธรรมดา ตั้งใจฟังเนาะ ผู้ใดนั่งคัตมาสน์แล้วสบาย ก็นั่งคัตมาสน์ ผู้ใดนั่งพับเพียบแล้วสบายก็นั่งพับเพียบ เอามือลงก็ได้ญาติโยม ตั้งใจฟัง พวกเราเคยเว้าเคยจากันเรื่อยๆว่าธรรมะธรรมะธรรมะ เคยฟังเนาะบ่ตุ้เนาะ คำว่าธรรมะนี่แปลว่าหยังเนาะธรรมะนี่เนาะ ธรรมะหลายคนเข้าใจว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐจนเกินกว่าพวกเราจะยกขึ้นใส่เก้าเท่าใส่หัว เราคิดแบบนั้น เห็นบ่ พอไม่ออก ธรรมะเป็นภาษาบาลี ภาษาบาลีแปลว่าธรรมะ ภาษาลาวแปลว่าความจริง สภาวธรรมที่ทรงซึ่งความเป็นจริงเอาไว้เอิ้นว่าธรรมะ ซุมื้อนี้พวกเราอยู่กับความหลอกลวง เห็นบ่ พวกเราอยู่กับความหลอกลวงได้ ท้าวอันนี้นางอันนั่น เห็นบ่ แม่ผู้นี้พ่อผู้นั่น ลูกผู้นี้หลานผู้นั่น อันนี้เอิ้นว่าบัญญัติ เอิ้นว่าโวหาร เราต้องแยกสองอย่างนี้ให้ออก ความจริงกับสมมุติ นะประตูนะ ความจริงคือ รูปและนาม เว้าภาษาบ้านเฮาให้เราเข้าใจง่ายๆคือกายและใจ ความจริงมีอยู่สองอย่างนี่คือกายและใจที่อยู่กับเฮานี่ มีแต่ร่างกายและจิตใจ แต่เฮาเอิ้นร่างกายนี่จิตใจนี่นี่ว่า พ่อตู้สี แม่ตู้สา แม่นายมา เฮาเอิ้นซื่อๆแม่นบ่ แต่พ่อตู้สีนั้นก็มีร่างกายและจิตใจ แม่ตู้สาก็มีร่างกายและจิตใจ ผู้ใดผู้หนึ่งในโลกนี้ก็มีร่างกายและจิตใจ เฮาเอิ้นเขาว่าผีนั่นก็มีร่างกายและจิตใจ เฮาเอิ้นเขาว่าเทวดานั่นก็มีร่างกายและจิตใจ เฮาเอิ้นเขาว่าหมาว่าแมวก็ร่างกายและจิตใจ ฉะนั้นสมมุติอย่างหนึ่ง ความจริงอย่างหนึ่ง เฮาติดข้องอยู่ในสมมุติ มันก็เลยเพิกสมมุติออกบ่ได้บ่ฮู้ความจริง ความจริงที่สาธารณะที่สุดเลยญาติโยม คือความตาย ความตายนี้มีจริงบ่ พอมีออกคิดว่ามีจริงบ่ความตายนี่ มีจริง ความแก่มีจริงบ่ มีจริง ความเกิดขึ้นมีจริงบ่ จริง ความร้องไห้เสียใจมีจริงบ่ ความทุกข์มีจริงบ่ เป็นคนลาวจึงทุกข์บ่ คนต่างชาติบ่ทุกข์บ่ บ่ มีคือกันหมด ถือพุทธจังตายบ่ บ่ถือพุทธบ่ตายบ่ ตายหมดเลย นั่นแสดงว่าความจริงคู่โลกคือแนวนี้ เด้อ นี่เอิ้นว่าความจริง ที่อยู่กับคู่โลกนี้ มื้อใดมื้อหนึ่งเราต้องตาย ผู้เว้าอยู่นี่ก็จะตาย ต้องตายแน่นอน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่า สัพเพสัตตามริสันติ อาตมาสวดให้ฟังเมื่อกี้นี่นะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจะต้องตาย มรณันตังหิชีวิตัง เพราะว่าสัตว์ทั้งหลายมีความตายเป็นที่สุด ยถากัมมังคมิจฉันติ สัตว์ทั้งหลายจะต้องไปตามกรรมที่ตนเองเฮ็ดไว้ ปุญญปาปะพลูปคาจะเข้าถึง ผลของบุญและบาปที่ตนเองเฮ็ดไว้นั้น นิรยังปาปกรรมมันตา ปุญญกัมมาจะสุขติง บุคคลผู้มีกรรมชั่วยอมเข้าถึงนรก ผู้มีกรรมดียอมเข้าถึงสุคติ พระพุทธเจ้าบอกไว้แบบนี้ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนี้มีแต่เฮาบ่ บ่แม่น เขาก็คือกัน เจ้าจะเป็นลูกท่านหลานเธอ เจ้าจะมียศถาบรรดาศักดิ์ เจ้าจะมั่งคั่งร่ำรวย บ่มีเหลือจักคนเลย ญาติโยมเอ้ย บ่มีเหลือจากคนเลย บ่สามารถพ้นไปจากขอบข่ายความเป็นจริงคือเกิดแก่เจ็บและสุดท้ายตาย ต้องตายแน่นอน และบ่มีผู้ใดตายแทนกันได้พร้อม เจ้าอยากก็ตาย บ่อยากก็ตาย ตายแน่นอน พระองค์เคยตรัสไว้แบบนี้ญาติโยม ทหาราปิจะเยวุฒา เยพาลาเยจะปันดิตา อัฏฐาเจวะทริธาจะสัพเพมัจจุปรายนา คนหนุ่มน้อยก็ต้องตายเด้อพุ่นนะ นี่นางน้อยๆอยู่นี่ก็ต้องตาย ทหาราปิจะเยวุฒา พุทธาแปลว่าผู้เฒ่าผู้แก่ก็ต้องตายเด้อ เยพาลาเยจะปันดิตา คนพาลผู้โง่เขลาปันใดก็ต้องตาย บัณฑิตสลาดอาจหู้จบด็อกเตอร์มาก็ต้องตาย ตายแน่นอน เนาะ อัฏฐาเจวะทริธาจะมั่งคั่งร่ำรวยปานใดก็ตาย ทุกข์ยากอนาถาปานใดก็ต้องตาย สัพเพมัจจุปรายนา เพราะว่าสัตว์ทั้งหลายทั้งหมดที่เกิดมาแล้วมีความตายเป็นที่สุด บ่มีผู้ใดจะรอดจากปากของมฤตยูคือความตายได้ แต่มันสำคัญที่ว่าตายแล้วเราจะไปไส คนโดยส่วนหลายเข้าใจว่าตายแล้วมันขาดศูนย์ ตายแล้วก็แล้วดอก เขี่ยวอยู่ เขี่ยวกิน เขี่ยวเฮ็ด เขี่ยวไป หากความเข้าใจแบบนี้มีอยู่ในสังคมหลายขึ้น ลูกจะบ่เฮ็ดดีกับพ่อแม่ พ่อแม่จะบ่เฮ็ดดีกับลูก เอ้ยไอ้น้องจะบ่เฮ็ดดี มันต้องงอกขึ้นมาแล้วมาออกผลเป็นข้าวเปลือกอีก และข้าวเปลือกที่มันงอกขึ้นมานั่นแหละ มันก็จะงอกต่อไปเรื่อยๆ บ่มีที่สิ้นสุด ย้อนหยัง ย้อนหยังมันจะงอกขึ้น แม่ออกตุ้ย ย้อนมันยังมีเสื้อ มันยังมีเสื้ออยู่หั่น มันก็เลยต้องงอกขึ้นอีก มันมีเสื้ออยู่แล้ว เฮาเอาไปลงดินดีนะ แม่นบ่ เฮาเอาไปเปิดน้ำเข้าไข่น้ำออกอย่างดี ดูแลมันอย่างดี มันก็งอก ตรงกันข้ามนี่ล่ะ หากเอาข้าวเปลือกนั้นมาคั่ว เอามาคั่วแล้วก็มาตำให้ละเอียด มันต้องสร้างตา สร้างหู สร้างดัง สร้างลิ้น สร้างกาย สร้างจิตใจขึ้นมาอีกเสมอ มันสร้างขึ้นมาแล้วมันเป็นยังไงล่ะ สร้างขึ้นมาแล้วมันทุกข์ เราเคยทุกข์กันบ่ มีผู้ใดบ่บ่เคยทุกข์อยู่เนี่ย มีบ่ บ่มี เคยถามตัวเองบ่ ข้อยทุกข์ย้อนหยัง เคยถามบ่ เคยถามบ่ พอออกไม่ออกนิ่งเนี่ย โอ้ ข้อยทุกข์ย้อนข้อยมีแอว ข้อยเลยเจ็บแอว ข้อยทุกข์ย้อนข้อยมีขา ข้อยเลยเจ็บขา ข้อยมีกระเพาะ ข้อยเลยต้องเจ็บกระเพาะเนี่ย ข้อยมีหมากหัวใจ ข้อยเลยต้องเจ็บหัวใจ ข้อยมีหมากไขหลัง ข้อยเลยต้องเป็นโรคหมากไขหลัง โลกธรรมคือหยัง มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีนินทาก็มีสรรเสริญ มีสุขก็มีทุกข์ มันคู่กับโลกนี่ญาติโยม ไอ้ธรรมแปดประการเอิ้นว่าโลกธรรมแปด เจ้าจะเป็นไผผู้ใดจังใดมีแบบนี้หมด เจ้าเคยมีสิ่งนี้สุดท้ายสิ่งนั้นต้องบ่มี เอิ้นว่ามีแล้วกับบ่มี ลาภะแปลว่าลาภ คือความได้ความมี เจ้าได้สิ่งนี้เดี๋ยวสิ่งนี้ก็จะต้องสูญเสียไป มียศเสื่อมยศ เอาแล้วตอนนี้เขาอาจจะเป็นนายบ้าน เจ้าเมือง เจ้าแขวง เป็นนายกรัฐมนตรี เป็นหัวหน้ากรม เป็น คำว่าถือตัวนี้บ่ทุกข์ดอก อาสมมุติเขามาเซิญไม่ออก ไปดองเด้อแม่เด้อ ไปฮอดปึ๊บ เขาบ่ลมนำ เริ่มทุกข์แล้วเด้ เซิญเฮามาจบดี เบิ่งแม่ ลมก็บ่ลม อาหารก็บ่แต่งให้เฮากิน ทุกข์บ่ เฮาเป็นไผนี่นะ เอาเริ่มเฮาเป็นไผมันทุกข์ขึ้นได้เนี่ย หัวหน้ากรมได้มีฮู้บ่ เออ คันเป็นสาวบ้านท่านเนี่ย มาทักทายกะทัก บ่ทักแล้วกะย่าเนาะ บ่ บ่แต่งมาค่อยก็ไปหากินเอง บ่ทุกข์นี่ ย้อนหยังเขาบ่ถือตัว เขาถือซ้ำหั้น เขาบ่ได้ถือหลาย เขาก็เลยทุกข์ซ้ำหั้น บ่ได้ทุกข์หลายคือผู้ถือตัวหลายนี่ อาจารย์ต้องระวังเด้อ มียศเสื่อมยศนี่นะ บางคนเคยถือแต่หมู่สรรเสริญเลิงใจ มื้อหนึ่งหมู่ติสินนินทา ยอมรับบ่ได้ หมู่ตำหนิติเตียน ยอมรับบ่ได้ ฆ่าตัวตายอย่างนี้ อ่ะ มันต้องมีได้ ต้องเตรียมพร้อมเลย เด้อ มีสรรเสริญก็ต้องมีนินทา มีนินทาก็ต้องมีสรรเสริญแต่ละคน บ่มีผู้ใดจะถึกนินทาโดยส่วนเดียว หรือถึกสรรเสริญโดยส่วนเดียวบ่มี และมีสุขก็ต้องมีทุกข์ มีสุขก็ต้องมีทุกข์ แปดประการนี้เป็นธรรมคู่โลก นี่เอิ้นว่าธรรมเด้ บ่โต อันมาคโยมาวโยหันเอิ้นว่าอวยพรให้กัน อันนี้คือธรรมะ ธรรมะที่พวกเราต้องฮู้ และต้องฮู้ด่วนที่สุดเพื่อจะเข้าใจมันและเตรียมตัวยอมรับมัน อันใดอันหนึ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรา ถ้าเรายอมรับมันบ่ได้ เราจะทุกข์หลายเหลือเกินเด้ คันเราได้ทำใจเตรียมยอมรับมันได้ มันจะทุกข์น้อยลง ฉะนั้น ข้อที่แรกเลยอาตมาเว้ามาว่าเราจะต้องตาย คันพวกเรา บ่ตายยังเหลืออยู่ว่าตอนเนี้ย หายไปแล้ว นี่คือความเป็นจริงอย่างว่ามันต้องแตกทำลายต้องหายไป ชีวิตพวกเราคือกัน มันต้องแตกทำลายต้องหายไปแน่นอน และปรากฏว่ามันยุติธรรมที่สุดเลยความตายเนี่ย บ่เคยเข้าข้างผู้ใด บ่เคยลำเอียงต่อไผ โอ้ย พอตู้บ้านหนองไฮบ่เอาดอก บ่เอาดอก ไปเอาพอตู้บ้านอื่น บ่ มันบ่คิดจังซี่เด้ ในความตายนี่มันเอาหมดกวดเรียบ กวดเรียบเลย <laughs> เนาะ เฮ็ดจังไดบัดเนี่ย เมื่อฮู้ว่าเราจะต้องตาย เอาหยังไปได้แด่ เมียงามๆก็เอาไปบ่ได้ <laughs> ผัวหล่อๆก็เอาไปบ่ได้ รถคันหรูก็เอาไปบ่ได้ ยศถาบรรดาศักดิ์มากมายก่ายกองก็เอาไปบ่ได้ แม้แต่น้อยเลย เสื้อผืนเดียวเขาก็เผาอยู่เทิงกองฟอนนั่นแม่โต มีหยังไปนำเจ้าได้บ่ ลูกก็เฮ็ดทำทาแล้ว โอ้ยพ่อแม่ตายเอาแหวนไปใส่ปากจักวงหนึ่ง เผาแล้วปุ๊บญาติกันไปเคลียร์เอา มึงดูหั่นน่ะ เขาฮักพวกเจ้าอยู่ไส นะ ไปไผไปเล่าเด้อเขาว่า สำคัญพอบ่ล่ะ ฮะ แม่แม่ออกหนิง บ่พอมาฮอดเฮือนปุ๊บเขาเอาฝ้ายใส่ฝ้ายมาเคียนไว้ ย่านเจ้าเข้ามาเฮือนบัดนี้ นิมนต์พระมาสูตร สูตรอย่าให้มาเฮือนเด้อ ไปทางไผทางไม้แล้ว ตัดพ่อตัดแม่ตัดลูกกันแล้วพุ่นน่ะ เบิ่งดู พวกเขาสิไปห่วง แหนไปห่วงหาเขาหยังกระเดียกระโดลูกเต้าหลานเลนนี่ เอาตัวเองนี่ได้เป็นอย่างหนึ่ง พาตัวเองฝึกฝนหล่อหลอมจิตใจตัวเองให้มันเข้มแข็งบ่ต้องอิงอาศัยผู้ใดแห่งเฮ็ดกุศลคุณงามความดีได้นี่บ่ดีบ่ นี่จะติดตามตัวเขาไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยตรัสว่าตัสมากะเรยะกัลยาณังนิจยังสัมปรายิกัง ปุญญานิปะโลกัสมิงปะติฏฐาหนติปานินัง เพราะฉะนั้นเด้อนักปราชญ์บัณฑิตคนมีปัญญา เมื่อมาฮู้แบบนี้แล้วควรสั่งสมแต่กรรมที่ดีงามเอาไว้ เพื่อโลกหน้าบุญทั้งหลายเท่านั้นที่จะเป็นที่เพิ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้า จะหายบ้านเมืองนี่แหละ ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาฟังธรรมปฏิบัติธรรมนี่แหละ นี่แหละเอิ้นว่ากรรมดีงาม และจะติดตามตัวเฮาไป ไปทุกที่ทุกบ่อนที่เฮาไป เมื่อมันได้โอกาสมากะ บันดาลความสุขให้เกิดขึ้นกับเฮา อย่างอื่นบ่มี เนาะ ซื่อก็ยังสิบ่เหลือต่อไปภายหน้านี่นะ เห็นบ่ ถ้าหากว่าเฮาบ่สร้างเอาไว้ หลายคน มีโอกาสดี มีหน้ามีตาในสังคมขึ้นมา มั่งคั่งร่ำรวยขึ้นมา มียศถาบรรดาศักดิ์ขึ้นมา หลายคนสร้าง สร้าง สิ่งที่จะเป็นที่ระลึก เอิ้นว่าอนุสาวรีย์ไว้ให้กับตนเอง อาตมาไปพม่าเมื่อช่วง ต้นเดือนที่ผ่านมา ไปเห็นหลายๆบ่อนหลายๆที่ญาติโยม ก็เกิดความอัศจรรย์ใจได้ว่า เออ เขามียศมีสั้นมีตำแหน่งแล้วเขาเฮ็ดไว้ได้นี่นะ หลายๆคน นะ นายพล ตาลชนอีหยังต่างๆแหละ เขาเจ้าเฮ็ดไว้ให้นะ สร้างเจดีย์บักใหญ่ไว้ เราตายไปอีกร้อยปี ชื่อเราก็จะยังอยู่ คือพวกเขานี่ตายแล้วก็แล้วเนี่ย อาจจะหมดไป แต่ตู้นั่นเนี่ยยังมีชื่ออยู่แน่นอนว่าเราเป็นคนสร้างสถานที่นี้ขึ้นมา เนาะ หลายๆนายพลของเขา เขาเฮ็ดไว้เลยนะ เป็นอนุสรณ์เลยไปบ่อนนี่กับนายพลนี่ ไปบ่อนนั่นนายพลนั่น เฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดแบบนั้นเอาไว้ ถึงเขาตายไปอีกร้อยปี สองร้อยปีนี่นะ ยังอยู่ชื่อเสียงของเขา คุณงามความดีเด้เนาะ มันยังอยู่ อันนั้นจะอยู่เด้ แต่พวกเขายังอยู่ปะ บ่อยู่แล้ว เฮ็ดหรือยังละกรรมที่ดีงามได้เฮ็ดไว้ได้บ่ หรือว่าโอ้ยอยากได้แต่ลาภอยากได้แต่ยศอยากได้แต่สรรเสริญ แล้วลืมกุศลคุณงามความดี คันซ้ำหั่นนี่นะเกิดมาเสียสัตว์เกิดได้เพิ่นมาเนาะเกิดมานี่มันยาก ยากกว่าจะเกิดมาเป็นมนุษย์นี่นะ แต่ว่าเราได้เกิดมาแล้ว หลายๆคนเกิดมาแล้วต่อ เติมต่อบุญให้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกหรือให้ได้ไปเกิดเป็นเทวดาได้ฟังธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานไป ฝึกจิตฝึกใจของตัวเองให้มันเข้มแข็ง คันจิตใจเข้มแข็งแล้ว บ่ย้านก็กลัวตัวความตายดอก ย้านตายบ่พอพอออกไม่ออกนี่ ฮะ ไม่ออกนกย้านตายบ่ โอ้ไม่ออกนกงึกหัวย้านมันว่า ไม่ออกนิ่งได้ย้านตายบ่ อ้าวไม่ออกนิ่งบ่ย้านคือต่างกันทั้งสองคน ความตายนี่นะเป็นภัยอย่างหนึ่งเป็นสิ่งที่น่าย้านกลัวอย่างหนึ่งสำหรับผู้ที่ยังเตรียมตัวบ่พร้อม ผู้ที่เตรียมตัวพร้อมแล้ว บ่ย้านเด้ ตายก็ตายแล้วแหละ คันเตรียมตัวพร้อมแล้วนี่นะ แต่พวกเราเตรียมตัวบ่พร้อมป่วยปุ๊บพาพ่อไปหาหมอได้ลูกพาแม่ไปหาหมอได้ล่ะ เห็นปะ ย้านตาย อยากตุ้ยเป็นแบบนั้นบ่ คันหมอก็ยังบ่ดีอยู่โอ้ยไปกวดเบิ่งโรคก็บ่ฮกไปหาผีดีกว่าบัดเนี่ย <laughs> หมอก็ตั๋วไปอีกบัดเนี่ยหมอผีก็ตั๋วไปว่าโอ้ผีเข้าผีเจ้าผีสูนได้ก็ไปตามหมออีก ต้องเสียเคราะห์สะเดาะน้ำเสียไก่เสียหมูก็ต้องได้เฮ็ดตามเขาแต่สุดท้ายก็จะต้องตายคือเก่านั่นแหละ บ่พ้น เนาะ บ่พ้นเด้ เฮ็ดจั่งใดดีล่ะพวกเราจึงจะบ่เป็นแบบนั้นต้องเพิ่งตัวเอง ต้องฟ้าวมาเพิ่งตัวเอง คันคนยังบ่มีที่เพิ่งเขาจะแสวงหาที่เพิ่งอื่น อาจจะแสวงหาผีสางนางไม้เทวบุตรเทวดาพญานาคพญาแถนไปเพื่อได้เป็นที่พึ่งแม้แต่เทวดาเขาก็ต้องตาย เห็นบ่ เจ้าฟ้ามหากษัตริย์เขาก็ต้องตาย พญานาคพญาครุฑก็ต้องตายบ่บ่มีว่าจะรอดจากคนเลยนะ พระพุทธเจ้าเลยบอกว่าการแสวงหามีสองอย่างเด้อ สองอย่างคืออย่างใด การแสวงหาสิ่งที่ประเสริฐอย่างหนึ่งการแสวงหาสิ่งที่บ่ประเสริฐอย่างหนึ่ง การแสวงหาสิ่งที่บ่ประเสริฐแม่นหยัง ตนเองมีความแก่เป็นธรรมดาแสวงหาความแก่อีก ตัวเองมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาแสวงหาสิ่งที่มีความเจ็บไข้ได้ป่วยอีก ตัวเองมีความตายเป็นธรรมดา ก็แสวงหาสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดานี่เอิ้นว่าแสวงหาบ่ประเสริฐซอกหาแสวงหาบ่ประเสริฐ เฮาก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเฮายังซอกแสวงหาผู้ เข้าถึงนิพพานได้จังค่อยความบ่ตายจังสิเกิดขึ้น อันนี้เอิ้นว่าเตรียมตัวตายเด้ ให้เตรียมตัวก่อนตาย เตรียมตัวก่อนตาย เตรียมกายก่อนแต่ง เตรียมน้ำก่อนแล้ง เตรียมแบ้งก่อนออกเดินทาง ประตู คันบ่เตรียมตัวตาย ความตายเข้ามาหา ให้ห้องโฮ บ่อยู่เป็นสุขได้ ต้องแสวงหาที่พึ่ง เฮาก็เลยต้องมาเตรียม คือมื้อนี้ก็ชื่อว่าเป็นการเตรียม เป็นการเตรียมเพราะว่าเป็นการเฮ็ดกุศล หากเฮาเฮ็ดกุศลได้หลาย เฮาก็จะได้ที่พึ่งหลาย เฮ็ดกุศลได้น้อย เฮาก็จะได้ที่พึ่งน้อย ที่สำคัญแม่นตัวเฮาเอง เนาะ จิตใจนี่สำคัญ ชีวิตของพวกเฮาทั้งชีวิตนี่ พวกเฮาพยายามแสวงหาทุกสิ่งทุกอย่างมารักษากาย อยากเฮ็ดให้ร่างกายนี่อยู่อุ่นๆ กินอิ่มๆ แม่นบ่ เฮาเลยต้องฆ่าเขาแด่ ลักขโมยเขาแด่ ฉ้อโกงเขาแด่ เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างแด่เพื่อหยัง เพื่อให้กินอิ่มนุ่งอุ่น เฮาบ่พยายามที่จะมารักษาใจเฮา บ่พยายามมาหล่อเลี้ยงใจเฮา ด้วยการเฮ็ดความดี ด้วยการเจริญสติ ด้วยการเจริญปัญญา เมื่อเป็นเช่นนั้น เฮาก็เลยต้องปล่อยให้ความอยากนี่มันครอบงำจิตใจของเฮาไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ฮอดมื้อตายก็ยังอยากอยู่ มันก็เลยบ่มีจบ บ่มีสิ้นในชีวิตนี่ ตายไปแล้วก็ต้องเกิดอีก เกิดมาก็ต้องแก่เฒ่าอีก ต้องเจ็บป่วยอีก ต้องตายอีก ต้องพบเจอกับสิ่งที่บ่น่าฮัก บ่น่าปรารถนาอีก มีลูก มีเต้า มีหลาน มีเหลนก็ต้องพลัดพรากจากเขาอีก ทุกข์อีก คันหลานตายนี่ทุกข์บ่ คันหลานคนอื่นตายเด้ <laughs> หลานคนอื่นตายก็ธรรมดาเนาะ หลานตัวเองตายก็ทุกข์ ลูกตัวเองตายก็ทุกข์ ลูกคนอื่นก็คือว่าธรรมดา ย้อนหยังล่ะ ย้อนเฮาผูกพันห่วงแหนนี่แหละ เดี๋ยวนี้พวกเฮากลับหา หาแนวผูกเดี๋ยวนี้ หาแนวผูก หาแนวมัด เมื่อผูกมัดแน่นเท่าใด ความห่วงหาอะไรหลายเท่าใด พลัดพรากกันก็ทุกข์หลายเท่านั้น เราก็ต้องมาฝึก ฝึกว่าเขาก็ไปตามยถากรรมของเขา เฮาก็ไปตามยถากรรมของเฮา แต่ว่าต่างคนต่างได้มีบุญสัมพันธ์กัน ได้มาอาศัยกัน มาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นเพื่อนมิตรสหายกัน เฮาก็ต้องเกื้อกูลกันไป แต่บ่แม่นว่าขาดเขาบ่ได้ บ่แม่นเด้ เนาะ คันถึงขั้นนั้นแหละ โอ้ จะทรมานหลายเด้ จะทรมานหลาย นะ แล้วขอฝากธรรมะสั้นๆเด้อ ฝากธรรมะสั้นๆเอาไว้ว่า ผู้ใดผู้หนึ่งจะบ่ตายบ่มี ทุกคนต้องตาย เฮาก็ตาย เขาก็ตาย ทุกคนในโลกนี้ต้องตายหมด เมื่อเฮามีความตายเป็นสภาพแล้ว สิ่งที่พวกเฮาต้องเฮ็ดด่วนที่สุดก็คือ นำสิ่งที่จะพอนำไปได้นั่นก็คือกุศลคุณงามความดีนั่นเองเนาะ
เออจังน้อยนี่ก็แล้วเดี๋ยวนี้
เอาละเนาะ วันนี้ก็คงจะพอสมควรก่อนก็ขออนุโมทนานำเด้อครอบครัวของพ่อแม่แม่ออกหนิง
แต่ว่าอย่างน้อยจะจะผูกก็ได้เด้อ ประมาณ
เอ่ยไอ้น้องเพื่อนมิตรสหายที่มาร่วมกันเจริญกุศลโดยการนิมนต์ครูบาอาจารย์เข้ามาสู่สถานที่ได้มาถวายทานฟังธรรมก็ขอให้บุญ